อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังโวปัสโมสุโค กรวดน้ำ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส อายุวันโนสุขัง ภาลัง
จบลงไปนะครับเป็นการแสดงธรรมสังเวชหรือเทศหน้าไฟนะครับเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนนะครับที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบในวันนี้ครับ และในลำดับต่อไปนะครับเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนะครับวันนี้ทางคณะลูกหลานของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบจะได้มอบทุนสาธารณประโยชน์ในลำดับต่อไปและโอกาสนี้เรียนเชิญคณะลูกหลานทางด้านหน้าครับ นะครับตัวแทนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแร่ให้เกียรติรับมอบทุนจากคณะเจ้าภาพครับ
มองกล้องด้วยครับช้าๆครับ
และในลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนจาก
ภาพหนึ่งครับ
กู้ภัยของศรีนรินทร์กตัญญูครับ คณะลูกหลานเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้
มองกล้องครับช้าๆครับนับสองครับหนึ่งสอง
ให้ความ สำคัญนะครับของหน่วยงาน
อีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง
สาธารณประโยชน์
ครับ
และลำดับต่อไปนะครับวันนี้ทางคณะเจ้าภาพจะได้เรียนเชิญท่านผู้เกียรตินะครับที่ทางคณะเจ้าภาพได้เรียนเชิญท่านไว้แล้วเป็นตัวแทนในการทอดผ้าบังสุกุลและโอกาสนี้เรียนเชิญทาง เจ้าหน้าที่เชิญผ้าไตรบังสุกุลครับ ได้รับเกียรติจากนายสุพจน์ยิ่งมีมา นายเดชดุลสุขนายสว่างกระจายศรีและนายชาญชัยสุขต้น แม่เป็นครูผู้สอนแต่ตอนต้น แม่อุดมด้วยพรหมวิหาร ซึ่ง ในวาระสุดท้าย ของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบก่อนที่ จะมีการ ฌาปนกิจสลายร่าง และกราบนิมนต์ พระอาจารย์ประดงอุปคุตโตพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขาราปาตว
และลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญท่านผู้เกียรตินะครับขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดละสองท่านครับ ขอเรียนเชิญนายประสบระหว่างชื่อและนางสนองบำรุงชื่อ ครับ พระประกิต กิจจกโรพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
ลองลอง อ่าโอนได้เนี่ย เออ โอนได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตา เนี่ย มัน
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปาทวานิโรชัน
ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายอ่านที่มีมา ผู้ทรงคุณวุฒิชุมชนอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแร่ และ นายปรีดีชินกวง อดีตผู้ใหญ่บ้านอากลัวได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลครับ พานิน คันติมังคโลพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
รับร่างขึ้นเนาะ
ตะเอง
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปาทวานิโรชันติเต
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายพิชัยสมัครสมาน ผู้ใหญ่บ้านทนงรัฐตำบลบึงพี และนายคำแสนระหว่างซื่อ อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบึงพี ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลครับ ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
បើបើកូនពិសាគ្នាច្រើនដង ដង បើផ្យាយបីហើយអូបួននេះទេក៏
อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปาทวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข
โทษนะครับซึ่ง มีศักดิ์เป็นหลานสาวคนแรกนะครับซึ่ง เป็นลูกของคุณแม่คำเผือกนะครับซึ่งเป็นพี่สาวผู้วายชน และเรียนเชิญนายชูศักดิ์จันชาติ ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลครับ พระประกิตกิจจการโร พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
นิจจาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปาทวานิรุชันติเตสังโวปสโมสุโข
เรียนเชิญร้อยโท วีรยุทธ์วงศ์กระโทก ข้าราชการบำนาญสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า และร้อยตรีบุญศักดิ์นักกล้า ข้าราชการบำนาญสังกัดมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลครับ
จาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนอุปาทวานิรุชันติเตสังโวปสโมสุโข
ของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบผู้วายชน และเรียนเชิญ ประธานในพิธีทอดผ้าบังสุกุลในลำดับต่อไปนั้น วันนี้ทางคณะลูกหลานเจ้าภาพ จะได้นำชุดการแสดงเพื่อเป็นการ ไว้อาลัยครั้งสุดท้าย ให้กับคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบในลำดับต่อไป
เวลา ไปอยู่ที่บ้าน ก็จะ ร้องเพลงนี้เจ้าภาพก็ไม่ยอมว่างานยายต้อง ต้องร้องให้ยายก็เลยจำเป็นนะครับ ก็ ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลกนะครับ แต่ผู้หญิงทั้งโลก ก็แทนที่คำว่าแม่ไม่ได้ ก็ ขอมอบเพลงนี้ เป็นครั้งสุดท้ายให้กับคุณแม่เอือยนะครับ ของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเธอทูลไว้ เหนือใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ เพียงใดแม่แกไม่แก่ ใครเรา จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี แม่ทนทุกข์ทนทวี เพลให้กล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด
ได้ทอดผ้าบังสุกุล และวางดอกไม้จันทร์ในลำดับต่อไปนั้น กระผมนายเสงเหลี่ยมดี คณะเจ้าภาพ ให้เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการตามขั้นตอน ของพิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบในวันนี้ จะได้นำประวัติและคำไว้อาลัย มากล่าวเอาไว้ในวาระสุดท้าย เพื่อเป็นเกียรติสำหรับผู้วายชน เปลวเทียนละลายแท่ง เพื่อเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตมลายไป เหลือสิ่งใด เอาไว้แทน อยู่ครบ ซึ่งสกุลเดิม รัศบุตร ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นบุตรของคุณพ่อยังรัศบุตรและ คุณแม่พวงรัศบุตรสกุลเดิมระหว่างชื่อ คนที่สอง นางคำเผืออยู่ครบผู้วายชน ในด้านการครองเรือน คุณแม่คำเผืออยู่ครบท่านสมรสกับคุณพ่อฟุ้งอยู่ครบ ซึ่งทั้งสองได้ครองรักครองเรือน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จวบจนกระทั่งมีบุตรธิดาด้วยกันจำนวนสามคน ดังต่อไปนี้ คนที่หนึ่งนายปราโมทอยู่ครบ นายวิทยาอยู่ครบ สมรสกับนางแผ่นศรีอยู่ครบ มีบุตรหนึ่งคน คนที่สาม นายวีระอยู่ครบ ปัจจุบันเปิดร้านแว่นตา ร้านออปติกแกลเลอรี่อยู่ในตัวเมืองสุรินทร์ มีบุตร สองคน อุปนิสัยของ คุณแม่คำเผืออยู่ครบ เป็นที่รู้จักของชาวบ้านในชุมชน และเป็นที่เคารพ ของลูกหลานญาติมิตรบุคคลทั่วไปที่ได้รู้จักท่าน ในบ้านปลายชีวิตดังคำพระท่านว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นเป็นสัจธรรมโดยแท้ การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏมีได้ทุกผู้ทุกนาม คุณแม่คำเผืออยู่ครบ ท่านมีร่างกายที่แข็งแรงมาโดยตลอด จนจนเข้าสู่วัยชราที่ช่วงหลังท่านมีโรคประจำตัว ซึ่งทางลูกหลานดูแลท่านอย่างใกล้ชิด เข้าออกโรงพยาบาล จนจนลูกหลานได้ นำคุณแม่กลับมาดูแลพักฟื้นที่บ้าน จนจนวาระสุดท้ายของชีวิต เมื่อเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที วันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านได้จากไปอย่างสงบ ซึ่ง ในท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจ ของบรรดาลูกหลานญาติมิตร สิริอายุท่านได้ แปดสิบสี่ ปี ในท่ามกลางความอาลัยของลูกหลาน ละสังขารละสิ้นเสน่หา เหลือไว้แต่เพียงคุณงามความดีความเมตตา ให้จดจำจนกว่าชีวาวาย พระพุทธองค์ท่านได้สอนไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของไม่เที่ยง เมื่อตั้งขึ้นอยู่แล้วดับไป เพราะเหตุฉะนี้พระท่านให้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท หมั่นสร้างคุณงามความดีเพราะคนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ที่จะบำเพ็ญแต่คุณงามความดี ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นตามสมควรแก่อัตภาพให้ระลึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อย่างความไม่ประมาทจิตใจจะได้มั่นคงเมื่อมรณะภัยมาถึง และด้วยเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดถึงคุณงามความดีที่คุณแม่คำเผืออยู่ครบ ท่านได้กระทำมาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตลอดถึงอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ทางครอบครัวลูกหลานญาติมิตรได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศแด่ดวงวิญญาณให้กับคุณแม่คำเผืออยู่ครบในกาลครั้งนี้ จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่คำเผืออยู่ครบท่านใดสถิตเสวยสุข ในทิพยวิมาน สุติสถานในสัมปรายภพด้วยเถิด และท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญไร้โรคาพยาธิพบความรักความก้าวหน้า ในชีวิต หน้าที่การงานตลอดไป ด้วยเถิด กับคุณแม่คำเผืออยู่ครบ กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติได้กรุณายืนสงบนิ่ง เป็นเวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ ท่านบุญรื่นเบญเจิดผู้บริการโรงเรียนบ้านบึงวะอุ่นและรักษาการผู้บริการโรงเรียนบ้านพระปืน ท่านได้เกียรติเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงในวันนี้และเราได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง จากท่านพระครูสถิตวรรัตน์รองเจ้าคณะตำบลขวาวสินรินทร์บ้านแร่เจ้าอาวาสวัดปราสาทแก้วประธานฝ่ายสงฆ์ และบัดนี้ได้ถึงเวลาอันสำคัญยิ่งในพิธีบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพของคุณแม่คำเผืออยู่ครบในวันนี้แล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายบุญรื่นเบญเจิดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงบะอุ่นและรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพระปืน ได้กรุณาประกอบพิธี ทอดผ้าบังสุกุลและวางดอกไม้จันทร์ในลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญลำดับต่อไปกราบนิมนต์ พระครูสถิตวรรัตน์ รองเจ้าคณะตำบลขวาวสินรินทร์บ้านแร่ เจ้าอาวาสวัดปราสาทแก้วประธานฝ่ายสงฆ์ ได้ประกอบพิธีพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ เจ้า ได้ทอดผ้าบังสุกุลประธานในพิธีประธานฝ่ายสงฆ์ได้ วางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระเทวานุเถระทุกรูปตลอดทั้งสามเณรนะครับ ได้ โปรด ร่วมวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการโปรดดวงวิญญาณของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบในลำดับต่อไป และหลังจากนั้นนะครับเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ตามลำดับอาวุโส นะครับได้ให้เกียรติ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณ ของคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบ ท่านผู้เกียรติที่เคารพ ซึ่ง คุณแม่ผู้เป็นที่รักยิ่ง คุณแม่ได้ใช้ชีวิตอย่าง คือเสาหลัก ที่มั่นคง และท่านเป็นร่มโพร่มไทร ที่ให้ความร่มเย็นแก่ลูกหลาน ท่านเป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ความรักที่บริสุทธิ์ของท่าน ได้โอบกอดทุกคนในครอบครัว ท่านสอนให้เรา เป็นคนดี มีความอดทน และเข้าใจ ในสัจธรรมของชีวิต ซึ่งคุณแม่คำเผยเอง นะครับหรือคุณแม่เอื่อยที่ ชาวบ้าน ได้เรียกติดปากนะครับคุณแม่เอื่อยก็คือท่านเป็นแบบอย่าง ของความเข้มแข็ง เข้มแข็งไว้ ให้ลูกๆได้เห็นและจดจำท่าน ซึ่ง ท่านได้สร้างความทรงจำที่อบอุ่น ซึ่งทุกคำสอนของคุณแม่เอื่อย ทุกรอยยิ้ม และทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่ร่วมกับทุกท่าน ล้วนเป็นดวงตาที่ส่องสว่าง ที่จะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป ซึ่งการจากไปของคุณแม่เอื่อยในครั้งนี้ ท่านอาจจากไป แต่เพียงร่างกาย และก็จากสายตาของเรา แต่คุณงามความดีของคุณแม่เอื่อยนะครับที่ ท่านได้กระทำมาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ก็ยัง คงอยู่ และเป็นความทรงจำที่อบอุ่น ที่ คุณแม่ได้มอบไว้ และก็ยังคงอยู่เป็นพลัง และเป็นแรงบันดาลใจ ให้เรา คนที่อยู่ข้างหลัง ได้ใช้ชีวิตต่อไป อย่างมีความสุข ก็ขอดวงวิญญาณของคุณแม่เอื่อยท่านได้ เดินทางสู่ภพภูมิที่สงบสุข และหลับให้สบาย ในสัมปรายภพ ด้วยรักและผูกพันจาก คณะลูกหลานท่านผู้มีเกียรติที่ ให้เกียรติมาร่วมแสดงความไว้อาลัย ในครั้งสุดท้ายให้กับคุณแม่เอื่อยหรือคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบในวันนี้ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับซึ่งในพิธีการพิธีบำเพ็ญ ฌาปนกิจศพของคุณแม่คำเผืออยู่ครบ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งวันนี้ในนามเจ้าภาพได้ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้ความ เสียสละนะครับกรุณาให้เกียรติ มาร่วมแสดงมาร่วมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่คำเผือย คำเผือยนะครับและคุณแม่เอื่อยนะที่พี่น้องได้เรียกนะ นะครับ และในการนี้นะครับทางคณะเจ้าภาพได้ขอขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่าน ประธานในพิธีในวันนี้นะครับผู้อำนวยการบุญเรื่องเบญเจิดนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงบบุญรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านพระปืนนะครับท่านได้ ให้ความกรุณาเป็นประธานในพิธีประชุมเพลิงในวันนี้ตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ ไม่ได้ เอ่ยรายชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่อยู่ บ้านอากลัวบ้านใกล้เรือนเคียงแล้วก็ต่างหมู่บ้านต่างจังหวัดที่ท่านได้เกียรติเดินทางมาร่วมงานในวันนี้นะครับ และนอกจากที่ นะครับวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียนเชิญ
ภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับ
ทานอาหารที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมเอาไว้ให้นะครับ
นับสองครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับ ครับพระเตเตกระกัดเจ็บกัดฟางอกัดจมจัง มองกล้องครับนับสองครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับหนึ่งสองครับ คะแนนฟังคะแนนฟังโอ้ นับสองครับหนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสองครับ นับสองครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับหนึ่งสองครับ นับสองครับหนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับ นับสองครับ หนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับ นับสองครับมองกล้องครับหนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง นับสองครับหนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับ นับสองครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับ หนึ่งสอง ครับ นับสองครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ครับ
จะได้เห็นแววตา
นับสองครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับ นี่กล้องใหญ่ครับ หนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสอง ของกล้องใหญ่นะครับนับสองครับหนึ่งสองภาพหนึ่งครับหนึ่งสองครับ ครับหนึ่งสอง ภาพหนึ่งครับ ครับ มองนี่ก่อนอ่ะ
เป็นเลย เป็นนักเลงหลาย
โอเค อ่ะมองกล้องใหญ่นับสองครับหนึ่งสองภาพหนึ่งครับ
เป็นบรรยากาศการแย่งทานช่วงสุดท้ายครับก่อนที่จะ ทำการฌาปนกิจ ศพคุณแม่คำเผื้อยอยู่ครบครับ เป็นแม่ของ คุณวีระอยู่ครบและก็ครอบครัวครับลูกหลาน คุณอยู่ครบครับ วันนี้ได้มาส่งสรีระท่านสุดท้ายครับ และฌาปนกิจสถาน สำนักสงฆ์บ้านอากลัว ตำบลบ้านแร่อำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับวันนี้ ทีมงาน Kon Surin ได้มาร่วมส่ง สรีระคุณแม่กลับสู่ภพภูมิที่ ดีของท่านนะครับ สุดท้ายนะครับ